วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีได้จัดพิธีไทยทานทิ้งกระจาดแจกข้าวสาร 3,000 ถุง ให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส สืบสานประเพณีโบราณเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ ที่วัดเขตนาบุญญารามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระสงฆ์อนัมนิกายได้ร่วมประกอบพิธีทิ้งกระจาดที่หน้าโบสถ์ โดยมีนายกานนท์ธรรมเจริญประธานกรรมการโรงเจบุญเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามนำคณะกรรมการและสมาคมตระกูลแซ่ต่างๆ คณะกรรมการสี่ศาลเจ้า พ่อค้าและนักธุรกิจภาคเอกชน จัดพิธีไทยทานทิ้งกระจาดประจำปี 2568 ได้มีการแจกข้าวสารจำนวน 3,000 ถุงถุงละ 5 กิโลกรัมให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากมารอรับสิ่งของกันอย่างเนืองแน่นนะคะ สำหรับประเพณีไทยทานทิ้งกระจาดเป็นพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณไร้ญาติ 36 จำพวก ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต และถือเป็นการทำทานครั้งใหญ่ก่อนถึงเทศกาลถือศีลกินเจโดยในปีนี้เริ่มต้นที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน แม่หงีเจตัวและจัดต่อเนื่องในศาลเจ้าต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดจันทบุรี และที่วัดเขตนาบุญญารามเป็นวัดสุดท้ายที่ประกอบพิธีไทยทานทิ้งกระจาดของปีนี้ ทั้งนี้ข้าวสารที่แจกจ่ายกว่า 3,000 ถุงในปีนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยแบ่งเบาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ต่อไป บรรยากาศการทำบุญทิ้งกระจาดก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยคณะกรรมการจะแจกข้าว 1 ชีวิตต่อ 1 ถุงค่ะ